กรรมบันดาลตอน คนใจหมา คนเรานี่ถ้าตั้งใจจะหนีอะไรสักอย่างก็ย่อมจะหนีพ้นไม่ว่าจะเป็นการหนีเจ้าหนี้หนีความรักตลอดจนหนีคุกตารางหรืออะไรอื่นก็แล้วแต่แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อาจหนีพ้นไม่ว่าเราจะหนีสักเท่าใดก็ตามนั่นก็คือหนีกรรม เพราะขึ้นชื่อว่ากรรมแล้วไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วผลแห่งกรรมนั้นย่อมสนองเราเข้าสักวันหนึ่งจนได้ ถึงแม้จะมีใครมาก่อกรรมทำเข็ญกับเราหากเราคิดเสียว่ามันจะต้องส่งผลร้ายให้เขาสักวันก็ย่อมสบายใจขึ้น หรือท่องไว้ก็ได้ว่าเขาทำเราไว้อย่างไรเขาก็จะได้อย่างนั้นวันหนึ่ง ดีกว่าจะคิดจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกัน หากมันไม่เป็นอย่างนั้นสิคนเรากลับพกเอาความอาฆาตเคียดแค้นมาไว้ในอารมณ์ จึงทำให้เกิดข่าวขึ้นหน้าหนึ่งทุกวันจะเหมือนเหตุการณ์ปกติวันไหนไม่มีข่าวฆ่ากันตายขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ ก็ดูจะแปลกประหลาดไปจะต้องร้อยถึงยุคพระศรีอานก่อนหรือยังไงคนเราถึงจะเลิกผูกพยาบาทอาฆาตกัน ยิ่งเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็ยิ่งแปลกเพราะมันไม่ใช่เรื่องการจองเวรของคนด้วยกันหากเป็นการจองเวรจองกรรมของคนกับสัตว์ ถ้าคนปล่อยให้สัตว์อยู่ส่วนสัตว์คนก็อยู่ส่วนคนกรรมชั่วร้ายที่จะย้อนมาสนองตนก็คงจะไม่เกิดขึ้นนี่คนเราบางคนกลับลดตัวลงไปข้องเกี่ยวกับสัตว์เสียนี่ จ่าพลนักชนไก่ต่อไปนี้คือเรื่องของชายคนนั้นเขาชื่อสุพลรับราชการเป็นทหารยศจ่าสิบเอกใครๆก็เรียกเขาว่าจ่าพล จ่าพลมีงานอดิเรกคือเลี้ยงไก่ชน ซึ่งท่านผู้ฟังก็คงจะทราบกันดีว่าการชนไก่นั้นมันเป็นเกมที่ทารุณโหดร้ายอย่างที่สุด คู่ต่อสู้คือไก่ชนทั้งสองตัวนั้นแสนจะเจ็บปวด หากทว่าผู้คนรอบข้างที่ส่งเสียงเชียร์สนั่นลั่นสนามกลับมีความสุขที่ได้เห็นภาพของการต่อสู้กันระหว่างไก่ชนสองตัวอย่างชนิดเอาเป็นเอาตาย ยิ่งผู้ที่เป็นเจ้าของไก่ชนด้วยแล้วเขาจะมีความสุขความยินดีกว่าใครทั้งสิ้น ถ้าไก่ชนของตนเป็นฝ่ายชนะหากแพ้ก็มีหลายทางเลือกที่ผู้เป็นเจ้าของไก่จะตัดสินลงโทษไก่ ไม่เชือดหรือก็ฝังก็ขายต่อไป ไก่ไม่มีทางเลือกใดๆทั้งสิ้นต้องก้มหน้ารับกรรมลูกเดียวที่เกิดมาเป็นไก่ชน ในระหว่างการต่อสู้ถ้าไก่ถูกคู่ต่อสู้ตีจนตาแตกเจ้าของก็จะใช้เข็มกับด้ายเย็บแผลที่ตาไก่เดี๋ยวนั้นเลยเพื่อทางตาให้มันมองเห็นคู่ต่อสู้โธ่เอ๋ยไก่มันจะเจ็บปวดปานไหนหนอขนาดคนเราเย็บแผลก็ยังต้องใช้ยาชาช่วย คำพังเพยของไทยที่ว่าสู้ยิบตาจึงได้เกิดขึ้นณที่บ่อนไก่นี้ ซึ่งมันเพี้ยนมาจากคำว่าสู้จนเย็บตานั่นเอง เป็นที่รู้กันในหมู่ของนักพนันชนไก่ว่าเจ้าทองคำไก่ชนของจ่าสุพลนั้นชั้นหนึ่งจริงๆไม่ว่าลงสนามไหนไม่มีเสียละที่เจ้าทองคำจะแพ้ จ่าสุพลจึงรักและทนุถนอมไก่ชนตัวนี้ของเขามาก คำก็เจ้าทองคำลูกพ่อสองคำก็พ่อทองคำพ่อมหาโชค ใครๆก็สงสัยว่าถ้าเจ้าทองคำมันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองที่นำโชคให้เขามากมายเช่นนี้ล่ะก็ เขาจะใส่ใจเฝ้าปฏิบัติมันอย่างนี้ไม่หนอ เช้าตรู่ของวันหนึ่งเจ้าทองคำเกิดหลุดออกไปจากกรงของมันได้มันจึงเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินตามวิสัยไก่ ชะรอยชะตาของเจ้าทองคำคงถึงคาด เมื่อมาเจอกับเจ้ากระทิงหมาไทยตัวผู้สีดำเมื่อมอย่างจังหน้าเจ้ากระทิงไม่รอช้ามันกระโดดเข้าฟัดเจ้าทองคำอย่างเมามันด้วยวิสัยของหมาที่มักจะทำร้ายสัตว์ที่ด้อยกว่าทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแมวนกไก่หรือว่าสัตว์ประเภทเดียวกันก็ตาม พอเจ้ากระทิงฟัดจนสมใจอยากหายมันเคี้ยวเจ้าทองคำก็คอหักตายอยู่กับที่เจ้ากระทิงก็วิ่งไปเล่นที่อื่นตามประสาหมา ครั้นจ่าสุพลตื่นขึ้นมาเห็นเจ้าทองคำนอนตายเป็นไก่กลางถนน ก็รู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมากด้วยเจ้าทองคำนั้นยังเมคมันนี่ให้เขาได้อีกนับไม่ถ้วน เขาส่งเสียงถามลั่นว่าใครฆ่าเจ้าทองคำ ไม่มีใครเสนอหน้าบอกสักคนว่าเป็นฝีปากของเจ้ากระทิงเพราะต่างก็รู้ดีว่าจ่าสุพลนั้นเป็นคนดุร้ายเพียงใดถ้าเขารู้ว่าเจ้ากระทิงขย่ำเจ้าทองคำจนตายมีหรือที่จ่าสุพลจะไว้ชีวิตเจ้ากระทิง อีกอย่างคนอื่นๆเขาก็ไม่ใส่ใจเรื่องหมาหมาแมวแมวไก่ไก่กันหรอกลำพังเรื่องของคนด้วยกันก็ยุ่งพอดูอยู่แล้ว กระนั้นก็อุตส่าห์มีผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาของทหารด้วยกันนั่นแหละส่งเสียงแหวแหวบอกจ่าสุพลว่า หล่อนเห็นเจ้ากระทิงขย่ำเจ้าทองคำจนตาย ผมยังนึกหมั่นไส้เลยว่าหล่อนไปมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับการตายของเจ้าทองคำด้วยนะถึงต้องไปเสนอหน้าบอกอย่างนั้น ถ้าจะอยากให้เจ้ากระทิงชะตาขาดเป็นแน่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจ่าสุพลจะไม่สั่นด้วยความเครียดแค้นคงคิดอยู่ว่าเสร็จแน่มึงเอ๋ยหลายวันต่อมาเจ้ากระทิงก็ถึงฆาตมันถูกฟันอย่างจังเข้าที่แสกหน้าเป็นแผลฉกรรจ์ถึงสันจมูกเลือดไหลโชกอาบหน้าไปหมด เสียงร้องที่โหยหวนโอดครวญอย่างแสนเจ็บปวดมันเสียดแทงความรู้สึกของผู้ที่มีจิตเมตตากรุณาต่อสัตว์ยิ่ง หากทว่ามันคงเป็นเสียงที่น่าฟังในความรู้สึกของผู้ที่ทำกับมันได้ลงคอ เจ้ากระทิงอุตส่าห์กระเสือกกระสนกลับมาจนถึงบ้านและขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาของหญิงชราผู้เป็นเจ้าของน้ำตาของนางไหลซึมอย่างเงียบๆในการจากไปของเจ้ากระทิงนางได้แต่กล่าวว่าเวรกรรมจริงๆใครนะทำกับเองได้ลงคอ ทำไมจะไม่มีใครรู้ว่าจ่าสุพลนั่นแหละที่ฆ่าเจ้ากระทิงอย่างทารุณเช่นนั้น แต่ใครจะอยากไปยุ่งเกี่ยวใครก่อกรรมใดไว้กรรมนั้นย่อมสนองตนเป็นแน่ อภิโทเอ๋ยไหนๆเจ้าทองคำก็ตายไปแล้วจ่าสุพลไม่น่าจะไปจองเวรกับเจ้ากระทิงมันเลย น่าจะคิดเสียว่ามันคงทำเวรกรรมร่วมกันมามันถึงได้ตามมาทวงชีวิตซึ่งกันและกัน จ่าสุพลทำเช่นนี้ก็เท่ากับว่ายอมลดตัวลงไปเท่ากับเจ้ากระทิงเพราะเขาไปอาฆาตพยาบาทมันจนถึงชีวิต ปลายปีนั้นเองจ่าสุพลก็ได้รับกรรมที่ตนก่อไว้ เดี๋ยวนี้กรรมใดทั้งหลายมันตามสนองกันให้เห็นทันตาในชาตินี้เลยเพื่อว่าปุถุชนคนทั่วไปจะคิดยำเกรงว่ากรรมนั้นมีจริง และสนองตอบจริงในชาตินี้โดยไม่ต้องรอไปชาติหน้าชาติไหนเลย จ่าสุพลถูกรถยนต์ชนขณะที่ตนเองกำลังขี่จักรยานยนต์ไปบ่อนไก่ ถึงแม้เขาจะไม่เสียชีวิตแต่แผลเป็นที่ตราอยู่บนใบหน้ามันก็ฟ้องเห็นถึงกรรมที่เขาทำกับเจ้ากระทิงนั่นคือรอยเย็บร่วมสิบเข็มจากแสกหน้าเฉียงลงมาถึงกลางสันจมูก เหมือนกันกับบาดแผลที่พิฆาตชีวิตเจ้ากระทิงมิผิด นี่ละกรรมจากการจองเวรที่จ่าสุพลเป็นผู้ก่อขึ้น มันจะเป็นรอยที่ติดตัวเขาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่เสมือนหนึ่งเป็นรอยประจานในกรรมของเขานั่นเอง จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุคคลทั่วไปที่พบเห็นใบหน้าของจ่าสุพลจะฉุกใจคิดให้เกิดจิตเมตตากรุณาต่อสัตว์ได้บ้างไม่มากก็น้อย และที่หวังยิ่งกว่านั้นก็คือหวังให้ทุกคนได้ประจักษ์ว่ากรรมนั้นมีจริงดังกฎแห่งกรรมของพระพุทธศาสนาที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว